สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้ก็นะสวัสดีวันตรุษจีนด้วยนะครับผมนะคนไทยเชื้อสายจีนก็ เชื่อว่าหลายคนยังไม่ได้นอนรวมทั้งผมด้วย <laughs> ตี 3แล้วนะจัดเตรียมข้าวของยังไม่ได้นอนเลย นะอ่ะไหนๆก็มาดึกดื่นปานนี้แล้วนะเดี๋ยวมา แบ่งปันพระเครื่องหลวงปู่ให้นะพี่เชื่อไหมว่าวันนี้ผมนั่งเมื่อคืนดีกว่านะเมื่อคืนผมนั่งจัดพระของผม อยากรู้ว่าพระผมเนี่ยยังมีเยอะหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ แบบอยากรู้ว่าพระตัวเองเนี่ยมันยังมีเยอะอยู่เปล่าพี่ นะ คือทุกทีผมไลฟ์ใช่ไหมอันไหนไลฟ์เสร็จแล้วขายได้บ้างไม่ได้บ้างอันไหนที่เหลือยังขายไม่ได้ผมก็ส่วนมากจะใส่ถาดนะใส่ถาดไว้แยก พี่เอ้ย วันนี้คือแฟนแบบพี่เบิร์ดจัดพระกันดีกว่าเดี๋ยวตรุษจีนนะเดี๋ยวเราต้องไหว้กันนะ ผมก็เลยขยันจัดนี่เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยผมจะแบ่งตะกร้านี้ให้เลย นะอันนี้นี่พี่ อันนี้เป็นตะกรุดเครื่องราง นี่ นะครับแล้วนี่ อันนี้คือในถาด นะเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโอ๊ยเบิร์ดมีจริงว่ะนี่ โอ้โหเนี่ย พี่เอ้ย เนี่ย นะ แล้วก็เอานี่ ใช่ไหมนี่ให้ดู โอ้โหพี่เฮ้ยนี่เต็มเลย คือส่วนมากผมจะซื้อมาขายไปนะแต่จะซื้อมากจะขาย แล้วก็นี่ให้ดูนะ เนี่ย โอ้โหเดี๋ยวค่อยแบ่ง คือวันนี้เก็บพระอึ้งเลยโหเรามีขนาดนี้เลยเหรอ38เหรียญรุ่นแรกซื้อมาขายไปซื้อไปซื้อมาเหลือเยอะขายดูดิ นะนี่เนี่ย นะครับนั่งคัดนั่งหยิบเรียง นะและที่สำคัญพี่เดี๋ยวผมให้ดูนี่ อันนี้คือพระเขาเรียกว่าภาษาเซียนเขาเรียกพระย่อยๆนะคือราคาหลักร้อยพี่ดูดิ อันนี้เป็นเครื่องรางผมไม่ได้หยิบมาเลยตะกรุดเครื่องรางได้ผมก็เก็บไว้ อันนี้เป็นเหรียญ ที่ยังไม่ได้เลี่ยมว่าจะไปเลี่ยม นะครับอันนี้เป็นพระผง นี่ พระผงแบบ เอาเหอะมาแล้วก็อันนี้ที่เลี่ยมแล้วพี่ โอ้โห นี่ ตะกรุดใช่ไหม นี่อีกโอ้โหนี่ ขอโทษทีโอ้เห็นเท้าด้วยขออภัยนะครับขออภัยด้วย เยอะจริงพี่นี่อันนี้ก็ตะกรุดนะ อันนี้คือ สภาพโต๊ะทำงาน นะครับนะ มา คือตกใจตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเรามีเยอะขนาดนี้นะคือ <laughs> ใครมาขายเราก็ซื้อหมดอะหรือเดินไปสนามพระเจอเนี่ย ผมก็ซื้อนะแต่ผมซื้อแท้นะ เห็นแบบเยอะๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าคุยเกียร์ประคองชีพไม่ใช่นะ มาเดี๋ยวจะแบ่งให้ทีละองค์เลยจะเอาให้เยอะที่สุดนะครับเอาให้พี่ FC วันนี้ตรุษจีนให้ราคาพิเศษเลย ให้ราคาพิเศษมานะครับ นี่ เข็ม อันนี้เขาเรียกอะไรนะแหนบใช่ไหม ล็อกเก็ตหลวงปู่นะครับนี่เป็นเข็มกลัดนะครับ นี่เป็นล็อกเก็ตเป็นล็อกเก็ตเข็มกลัดนะครับของหลวงปู่ ออกจากวัดนะครับนี่ครับ 1,500 บาทนะถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะครับนี่ มีอันเดียว นะ จริงๆมี 3-4 อันนะเอาแบ่งอันเดียวไหมหรืองี้ หรือหลายคนอยากได้เอางี้ดีกว่า ผมเอาคือพี่จำราคาให้ผมเนี่ยนะผมเปิดราคานี่ผมไม่สามารถที่จะจำได้แล้วนะเดี๋ยวเขียนราคาไปด้วยดีกว่านะครับเดี๋ยวเขียนราคาจะได้ไม่ลืมนะครับจะได้ไม่ลืม จะได้ไม่ลืมนะครับอ่ะ อันเนี้ยเอา700ปากกาไม่ติดงานเข้าเดี๋ยวผมเขียนไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวผมลืมนะครับนะ อ่ะ เหรียญอันนี้อ่ะ เอา700พอพี่ผมบอกเลยว่าแต่ก่อนขาย 2,000 นะ นี่ 1,500 2,000 ถ้าผมจำไม่ผิดอันนี้ผม700นะครับอ่ะต่อไปครับกุมารแบ็คแฮมหลวงปู่ อันนี้ให้ราคาพิเศษผมเอาวันนี้นะ200นี่ นะครับกุมารแบ็คแฮม นะครับอันนี้เป็นเหรียญพัดยศนะครับจะมีเปื้อนตรงนี้นิดนึงเห็นปะนี่ นะครับนี่เอาพิเศษนะ อันนี้เอาไป400นี่เป็นไง ผมให้ราคาวันนี้เลยนะนี่ครับพี่ทันได้นะนี่เนื้อทองฝาบาท1 2 บาทหาโคตรยากเศรษฐี90พี่เคยเห็นไหมเนื้อทองฝาบาทแทบไม่ค่อยเจอออกมาเลยนะ ส่วนมากจะมีแค่เนื้อเงินกับเนื้อนวะนี่ยังพอเห็นทองแดงไอเนื้อทองแดงนี่เห็นทองฝาบาทแทบไม่เห็นนะอันนี้เอา800 <coughs> นี่เอา800พี่นี่ครับไปครับเอาสัก50รายการนะอ่ะปิดตายันยุ่งเนื้อทองแดงเถื่อนอันนี้กล่องไม่มีนะเอาไป500นะครับนี่ให้ราคาพิเศษนะครับต่อไปนี่สมเด็จ ยันจมหลวงปู่นะครับปกติขาย300นะ300วันนี้เอาเท่าไหร่ 250นี่เขียนให้ด้วยพี่ เขียนให้ด้วยวันนี้แบบให้พิเศษเลยนะตรุษจีน อ่ะนี่สมเด็จเตโชสมเด็จพระปฐมนะครับองค์พระปฐมวัดกำแพงแสนนี่ออกรุ่นเดียวมวลสารเดียวกับพระผงแม่กระดุมปี45นะครับ ปกติขาย500วันนี้เอาไป200 บาทให้วันเดียวให้วันเดียวให้ EP นี้ EP เดียวเพราะว่าผมถือว่าตรุษจีนนะครับปีนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนี่นะครับเหรียญนะ พิทักษ์แดนใต้นะครับใครเห็นราคานี้บ้าง ใครเห็นราคานี้บ้าง 1,500 บาทปกติขาย 2,500 โอ้โหให้ราคาพิเศษไม่ต้องถามต้นทุนกำไรกันเลยนะอ่ะยันยุ่งยังมีอีกหนึ่งองค์นะเนื้อทองแดงเถื่อนไปครับ ผมเขียนไปเท่าไหร่อ่ะ500ใช่ไหมไป500นี่ครับวันนี้ไปไวๆเลยนะครับอ่ะนี่ สุดยอดของพระอีกหนึ่งรุ่นโอ้โหพิธีนี่ยิ่งใหญ่นะครับเล็บอาจจะดำหน่อยนะพี่นะขอไปพิธียิ่งใหญ่นะครับนี่ครับเอาไป300พอเนื้อทองฝาบาทโอ้โหวันนี้นะนี่แค่ไม่ใช่ตรุษจีนไม่ได้ราคานี้เลยนะเนี่ยนะครับอ่ะหยิบมาเจอยันยุ่งอีกแล้วนี่ครับเอาไป500 บาทเช่นเคยนะครับ นะพี่อย่าไปถือว่าเฮ้ยวันนั้นเห็นเปิดราคานี้ทำไมวันนี้เปิดบอกพี่ผมแบ่งปันนะปีหนึ่งมีครั้งเดียวตรุษจีนร็อกเก็ตหลวงปู่นี่ครับอีกหนึ่งรุ่นที่หายากยากนะ แต่ก่อนเคยเป็นพันนะครับวันนี้เอาไป500นี่เอาไป500นะครับนี่ต่อไปนะครับ ท้าวเวสสุวรรณโอ้โหไม่ต้องมากเลย100โอ้โหเป็นไง เป็นไงพี่ นี่ครับผมเอา100เดียวพอนะครับแบ่งปันกัน นะครับมีอะไรอีกไหมอ่ะนี่ครับเหรียญใบขี้เหล็กสอทอเนื้อทองฝาบาทขายยังไม่ทันเอาไป1เหรียญ300นะครับนี่เขียนสดๆเลย นะครับพอไหมต่อไปโอ้โหนี่ยันส่วน99นะครับนี่เนื้อทองแดงเอาไปเท่าไหร่ดี350ไหม นี่ครับไม่ต้อง500วันนี้นี่ครับ350ใครไวใครได้แหละนะครับอ่ะนี่ นะครับเหรียญคอน้ำเต้าวัดกำแพงแสนปี อันนี้ปี46ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเอางี้ดีกว่าพี่เอาราคาว้าวเลย150 บาทโอ้โหเป็นไง เฮ้ยพาผมแท้นะ <laughs> เดี๋ยวจะหาผมบ้านเก่าสาวโยไม่ใช่นะ <laughs> อ่ะนี่ นะ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนะครับอันนี้เป็นเหรียญเศรษฐีนวโกฏวัดลังหมันปี53นะครับเนื้อทองแดง นี่ปกติขาย300ใช่ไหมวันนี้เอา 150 บาท นี่ครับไปครับมีอะไรอีกเราจะได้เร็วโอ้โหระฆังครอบ ละฆังครอบหลวงปู่แพ้วใครเคยเจอมั่งนานนานจะเจอสักที นี่ครับนี่ครับเดี๋ยวส่องให้ดูถ้ากล้องหาเจอนะครับ นี่เหรียญระฆังครอบหลวงปู่แพ้ว นะครับนี่ครับ เห็นไหม ขึ้น15ค่ำเดือน11นะครับปี52นะครับ วัดลังหมันปี52พี่ดูดิ รุ่นแรกครับ นี่ ใครเคยเจอ หาโคตรยากนะครับนี่ ระฆังครอบปี52วัดลังหมันนะครับนี่ครับ นี่เห็นปะ ของดีพอสอรึก นะปกติราคาแพงมากนะเป็นหมื่น วันนี้เอาไปแค่นี้พอ 4,000 นี่ เอาแค่นี้พอนะครับไปครับ อ่ะน้องแบ็คแฮมเอาไป200เท่าเดิมนะ วันนี้ผมแบ่งยับแหละนะครับอ่ะนี่ได้มาอีก2องค์เอาไปองค์ละ150ปะโทนี่ครับ นะเศรษฐีนวโกฏนะครับ150อันนี้เรียวๆเลยนะ เรียวๆอ่ะนี่ ปี56เม็ดแตงปีอาเหรียญบาทน้ำมนต์ปี56นะ ปี56นะครับเนื้อเงินโอ้โหนี่เนื้อเงินไม่ถึงพันมีที่ไหนเขียนด้วย700ปะโถเป็นไง นะครับนี่ให้อ่ะจริงๆแล้วกล่องมีแต่ขี้เกียจหาเอาอย่างนี้เลยแหละนะเนื้อนวะครับดูดิผิวอย่างสวย นี่เอาไป700เป็นไงนี่ เอาไป700แค่กล่องไม่มีผมเอา700พอค่ากล่องให้300เลย นะครับอ่ะ สมเด็จนี่ยันจมนะครับยันจมผมเขียนไป150เอาไป150พอนี่150บาทปี50นะครับ มีอะไรอีกไหมนะครับนี่มาแล้วเม็ดแตงเสาห้าพร้อมรูปถ่ายหลวงปู่นะครับนี่ครับอันนี้เอาไป100บาท นี่ผมแบ่งคำว่าแบ่งนี่เราต้องให้ราคาให้สุดใช่ไหมนี่ครับต่อไปเหรียญ นะครับผมให้เวลา20นาทีนะ <laughs> เหรียญ ข้าวหลามตัดนะใหญ่นะครับวัดลังหมันปี57นะครับเนื้อทองฝาบาทไม่ค่อยเจอพอเจอแล้วราคาเอาให้โดนใจตึ๊ดตึ๊ด350โอ้โหเป็นไงผมไม่รู้หรอกเขาขายกันเท่าไหร่แต่ผมนึกเอาแค่ราคานี้พอนะอ่ะนี่ครับโอ้โหใบขี้เหล็กสอทอยังมีเอาไป300เท่ากัน นะเอาไป300เท่าเดิมนะครับเนื้อทองฝาบาท นะครับหยิบอะไรได้หยิบนี่สะดุ้งกลับนะเลข3หลักด้วยละมั้งเนี่ย นะครับราคาผมขาย 2,000 นะนี่3207นะ 2,000 วันนี้เอาไปเท่าไหร่ดี800พอพี่วันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับนี่ครับให้8โอ้โหแต่มือมันอยากเขียน7ก็เอาไป700พอนะครับนี่ต่อไปมีอะไรอีกไหมนะครับมีอะไรอีกเดี๋ยวหยิบหมด นี่ครับ นะ มีมา2องค์ผมขายองค์เท่าไหร่วะ150 บาทเอาไปดิ150นะครับนี่150วันนี้ให้ราคาพิเศษทั้งหมดพี่ อ่ะข้าวหลามตัดใหญ่แล้วเล็กมั่งสิเนื้อนวะนี่หาโคตรยากเลยเนื้อนวะเนื้อนวะสร้างเท่าชุดทองคำถ้าผมจำไม่ผิดเลยนะ สร้างไม่เยอะหลักสิบนะครับเอาไป400พอ ปกติประมูลเป็นพัน นะครับนะมีอะไรอีกไหม นี่หลวงปู่แพ้วเช่นกัน นะครับอันนี้ออกวัด กำแพงแสนนะครับนี่ วัดกำแพงแสนนะเจริญพร57นะ นี่ เจริญพร57นะครับอันนี้ออกวัดกำแพงแสนนะครับ ปี57อันนี้เก็บไปก่อน นี่ดีกว่า50 บาท เป็นไง นะครับ นี่อันนี้ไม้เทพทาโรปกติขาย200นี่ผมให้ราคาพิเศษ150 บาท นี่ นะครับเอาราคาเดียวอ่ะ มีอะไรอีกไหมหยิบมาให้หมดนี่ ประมูลได้700นะครับอันนี้พ่อแก่นะ3กษัตริย์นะครับเนื้อ 3K นะครับ นี่เอาไป500 บาทพอนะครับเอาไป500นะตรุษจีนนี้ขอให้ โชคดีกันอ่ะนี่ครับ100มาครับเขียนหมด นะครับนี่มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกเดี๋ยวจะพยายามหยิบให้ได้เยอะที่สุด นะครับอ่ะเกตบิดครับนี่ครับเอาไป100วันนี้ให้ราคาแบบพิเศษแล้วก็ได้เนี้ยพี่โคตรหายากอันนี้ผมอยู่ในพิธีอันนี้ได้จากหลวงพ่อมาเลย นะผมจำชื่อรุ่นไม่ได้แต่เป็นหล่อหล่อแบบติดบ้างไม่ติดบ้างอันนี้ได้จากหลวงพ่อเลยนะเป็นช่อปฐมฤกษ์เลยนะครับนี่ครับดูดิความสวยก็สวย นะครับช่อปฐมฤกษ์นี่ดีอย่างเขาใส่หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นทองคำนะพระเนื้อทองคำพระเนื้อเงินนะครับต่างๆมารวมเห็นไหม ผิวก็จะออกมาอย่างเงี้ยกระบุ้งกระแบ้งอย่างเงี้ยนะครับผมนะนี่ ไม่ตัดเดือยนะครับนะอันนี้ผมเอาแค่ 1,000 บาทนะครับนี่ 1,000 บาท นะครับ นะครับ แต่เอาข้าวหลามตัดใหญ่เนื้อทองแดงเจอครับ200ดิครับงานนี้นะครับ ไปนะผมรีบให้นะครับพี่จะได้ นี่แจกทานบารมี99ปีหลวงปู่ นะเนื้อนวะเนื้อนวะเอาไป700ปะโถเป็นไงนี่นวะนะ แจกทาน99นะครับนี่นะ700เนื้อนวะครับเป็นไงให้บอกแล้ววันนี้ให้สุด ใบขี้เหล็กอันนี้พิมพ์เล็กนะครับ อันนี้พิมพ์เล็กเอาหลักร้อยไหมเอาไป900นี่ครับเอาไป900วันนี้ให้ราคาพิเศษ แหวนนะครับแหวนป่าไพลีเนื้อเงินไปหาที่ไหนไซส์อะไรจำไม่ได้นะครับนี่ นะเอางี้ดีกว่า 1,500 พอ นี่เนื้อเงินน่ะ1500นี่เอา 1,500 นะครับต่อไป นี่ ดำสนิทนะครับเนื้อลมดำนี่ เจริญพรบน เนื้อลมดำ นะครับ นี่ ปกติขาย 3,000 ใช่ไหม วันนี้ให้พิเศษ เอาไป 2,000 นะครับเอาไป 2,000 นี่ นะครับต่อไปหยิบมาเรื่อยนะ หยิบเรื่อยนะนี่บารมีสูงครับเอา300โอ้โหเป็นไง บารมีสูงวัดลังหมันนะครับปี59นะครับบริบูรณ์ทรัพย์นะครับขวัญใจเลยรุ่นนี้เนื้อกระไหลทองโคตรสวยผิวนี่ปกติขาย800วันนี้เอาไป500นะ700 800ปกติเอาไป500ผมให้ราคาแบบน่าจะต่ำกว่าทุนเลยแหละนะเอาไม่แต่ง56รุ่นยอดนิยมวัดลังหมันด้านล่างหลวงปู่แพ้วด้านหน้าหลวงปู่แพ้ว นะด้านหลังด้านหน้าหลวงปู่ทวดด้านหลังหลวงปู่แพ้วนะครับนี่เอาไป300วันนี้ นะครับนี่ครับมีองค์เดียวด้วยละมั้งเนี่ยนะครับ พ่อแก่ผมยังได้มาอีกหนึ่งนะครับพ่อแก่ผมเปิดไปเท่าไหร่500เอาไป นะครับนี่ครับใครแคปทันได้ของดีวันนี้นะครับใครแคปทันบริบูรณ์ทรัพย์นี่กระไหลทองมาอีกองค์ใช่ไหมสวยนะ ฮะ นี่ครับ เอาไป500เท่ากัน นะครับนี่ครับเอาไป500 มีอะไรอีกไหมหยิบมาให้หมด อ่ะนี่เบอร์33แจกทานเนื้อตะกั่ว ปี57นะอันนี้เป็นแจกทานนะครับปี57เนื้อตะกั่วเบอร์33เอาไป900 800ดีกว่านี่ครับ นี่นานๆเจอทีเลขดีด้วยนะครับ ต่อไปนะครับใครไวใครได้อ่ะ อันนี้ออกวัด ปี49อันนี้ออกวัดทุ่งกระพังโหมเนื้อนวะนะครับเอาไป300ไป เป็นไง เอาให้สุดนะครับและหยุดที่แบบว่าจะทำอะไรลงไปนี่ครับนะ เม็ดแตง เสาห้านะมีค่าเปื้อนหน่อยๆปะเอา100เดียวเนี่ย นี่100นะครับนะ100นะมีอะไรอีกไหม ผมหยิบหมดอ่ะนี่เมื่อกี้นวะอันนี้เนื้อเงินใช่ไหมนวะผมเปิดไปเท่าไหร่นะจำไม่ได้หรอกเอาใจความรู้สึกเลยต้นทุนไม่ต้องคุยกันนะครับนี่ อยากแบ่งปันอ่ะ300อันนี้เนื้อเงิน นี่โอ้ปิ๊งเลย คือเอาเป็นกำก็คุ้มอ่ะอันนี้เอา1,000เดียว นี่เอา1,000เดียว นะครับเนื้อเงินอ่ะเลขศูนย์หายไปในตัว นี่เอา1,000เดียวเนื้อเงินนะครับ ต่อไปนะเดี๋ยวผมจะพยายามหยิบ นะครับพยายามหาหยิบให้พี่ๆ FC กันนะครับ อันนี้หายาก นี่เม็ดแตงด้านหลังเรียบนะครับ เนื้อทองทิพย์ เอา300พอพี่ นี่ผมเอา300นะครับ นี่ ดาวชัยมงคลนะครับอันนี้เอา300โอ้โหอันนี้ลึกนะปี5253นะ เอา300นะครับต่อไปมีอะไรอีกไหมอ่ะเม็ดแตงหลังพระพุทธนี่นะครับอ่ะ อันนี้เอาไป อ่ะนี่ พี่เอาไป150อ่ะผมใส่องค์นี้ให้ไปอีกองค์ องค์ละ100ว่าถูกแล้ว2องค์150ถูกยิ่งกว่าเป็นไง นะเน้นพุทธคุณ เราเน้นพุทธคุณเลยเอาไปแจกลูกแจกหลานนะโหตรุษจีนนี่ นะ ได้เช่าบูชาพระนี่ผมว่าเป็นมงคลชีวิตเลย นะครับอ่ะเนี่ยเอา150นะครับ150 บาท นะครับต่อไป นี่เอา300เช่นกันนะครับนี่300 บาทนะครับนี่ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม จริงๆมีเยอะนะแต่กำลังหยิบ <laughs> อ่ะนี่ครับนี่ได้ไหมองค์หูดูดิเห็นไหมเนื้อสวยนี่ถ้าผมหากล่องได้ขายองค์ละพันสบายแต่วันนี้เอาไป700พอ อันนี้แบ่งปันนะครับนะตรุษจีนเรามีครั้งเดียวนะครับนี่ปีหนึ่งนี่พระศิวลีอันนี้วัดหนองพงนกเอาไป300ไป300นะครับปกติขาย500 700แล้วแต่ เหรียญต่อไปนะครับเป็น พระปิดตานี่พอแล้วเนาะ <laughs> นะครับ นี่ต่อไปเป็น ศิวลีองค์นี่ครับ เอาไป300เท่ากันเอาไป300เท่ากันนะครับปี50นะครับ นี่ โอ้ยองค์ที่3โอ้โหเนี่ยไป500วันนั้นมีน้องมานั่งไลฟ์ที่หน้าที่บ้านผมอะประมูลไปองค์ละ750 650ตามจังหวะ นะครับรุ่นนี้นะครับหายากหายาก นี่เนื้อนวะพี่เคยเห็นไหม หาโคตรยากอะ หายากพอกับเนื้อเงินนะนี่ครับนี่ครับเหรียญสแตมไอเหรียญ ไตรมาสนะครับปี46เนื้อนวะนี่หาโคตรยากเลยพี่ อันนี้เอา1,000นะครับอันนี้เอา1,000เอา 1,000 บาท นะวัวธนูครับนี่ครับวัดลังหมัน เอาเนี้ยเอาไป600พอ วัดลังหมันนะครับปี5253นะวัวธนูนี่ นะครับต่อไปอะไรต่อดี นะครับอะไรต่อดีเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะ ผมขออนุญาตดูก่อนนะนี่ได้มาองค์ ได้มาอีกหนึ่งองค์ เม็ดแตง เนื้อเงิน ผมเปิดไว้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว700อ่ะ อันนี้เอาไป700เท่ากันนะครับเอาไป700เท่ากัน นี่ครับแบ่งโอ้ย20 นาทีแล้วพอแล้ว23ด้วยนะอันนี้700นะครับ700 บาทนี่ ตรุษจีนนะครับตรุษจีนปีนี้หวังว่าพี่ๆ FC จะชื่นใจกันเลยนะ นะครับจะชื่นใจกันเลย อ่ะนี่ดาวชัยมงคล ดาวชัยมงคล300นี่ครับเขียนให้เลย300ใครอยากได้ดาวชัยมงคลนะครับ ให้ราคาพิเศษเลยวันนี้นะครับ วันนี้แบ่งปันราคาพิเศษพิเศษใครไม่ทันรอทีปีหน้าเลยนะพี่นะ <laughs> รออีกทีปีหน้านะครับปีนี้ได้แค่นี้ นะครับบางคนบอกเบิร์ดมึงรีบๆเดี๋ยวโหพูดอย่างเดียวเลยไม่ทันใจเลย นี่เดี๋ยวเราไม่ได้อีกนะครับไม่เป็นไรพี่นะปีนี้ไม่ได้ปีหน้าว่ากันใหม่ <laughs> นะครับอ่ะ หมดนะ หมดนะครับเอาวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับท่านใดชอบรายการไหนนะแคปรูปแล้วส่งมาทางข้อความได้เลยนะครับผมนะ แคปรูปแล้วส่งมาทางข้อความได้เลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่าน นะครับตรุษจีนปีนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยนะครับตลอดปีและตลอดไปนะครับขอให้ทุกท่านได้จับเงิน นะครับจับเงินร้อยล้านพันล้านนะหมื่นล้านนะครับกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เบิร์ดนครปฐม สวัสดีครับ